เพื่อนๆคะ ไม้น้ำที่เพื่อนๆเห็นเป็นดอกสีขาวๆเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นบัวอเมซอนแคละ ทำไมอ้อถึงบอกว่าแคละ เพราะใบมันแค่นี้เพื่อนๆ เพื่อนๆดูความมีเสน่ห์ของมัน มีเสน่ห์ข้อที่หนึ่งคือ ใบเล็กกระทัดรัดกระจิ๋วหริวเหมือนใบของบัวบกอะไรทั้งนั้นอ่ะแต่มันจะเป็นกลมๆทรงเนี้ยนะ แล้วดอกมันออกดอกเป็นดอกเหมือนบัวเมซอนอะ สีขาวสีอย่างเงี้ยเหลืองๆแซมๆตรงกลางเนี่ยนะ แล้วมันก็ขึ้นอยู่หนาแน่นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ขึ้นอยู่ในร่องสวนอ้อเนี่ยแหละ เนี่ย ต้นมังคุดนะคะสวนอ้อฝากถาดไปฟากนู้นนะเป็นดงอ้อย ในดงนี่ไม่ใช่บอนหวานนะเป็นบอนคันบอนหวานจะมีอีกที่หนึ่ง ไอ้เจ้าตัวบัวอเมซอนเนี่ย มันเกิดอยู่ในร่องน้ำเนี่ย อ้อจะเก็บขายสำหรับใครที่อยากได้ไปลอยอ่างบัว นี่เห็นไหม จะเก็บขายเป็นดอกๆแบบเนี้ย ส่งให้เป็นทั้งต้นทั้งดอกแบบนี้เลย สนใจกันปะ ไปลอยน้ำ ใครอยากได้ไม้น้ำพืชน้ำลอยอ่างบัวลอยอ่างปลา นะจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยมันจะสวยแต่อันนี้คือไม่จัดนะมันธรรมชาติ เอาไปลอยนะ 0876069955 ID Line เอาเรียกมันว่าบัวอเมซอนแคละก่อนนะไม่รู้ว่าชื่อตามหลักสามัญสกลน่ะมันถูกต้องหรือยัง 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา09ไม้น้ำบัวอเมซอนขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ